ครับ สวัสดีครับ เราจะพามารู้จักถังซุปเปอร์น้ำส้มควันไม้นะครับ การประกอบถังของซุปเปอร์น้ำส้มควันไม้นะครับ ถอดฝามีอุปกรณ์มีสายรัดมีฝาถัง มีอุปกรณ์ดังนี้ครับง่ายๆ อุปกรณ์เราจะติดตั้งไปให้เสร็จสรรพเลยนะครับ ติดตั้งง่ายมาก ข้างในก็จะมีตะแกรงสี่ตะแกรงรองไปให้อยู่แล้วนะครับ ฝา ก็มีอยู่แล้วฝาปิด เราจะมาประกอบถังเลยครับ ใส่น็อตครับประกอบน็อต น็อตเลือกกันไม่ให้จะพอดีทุกอย่าง ใส่น็อต4ตัวครับ4ตัว ขันให้แน่นนะครับแล้วก็ อุปกรณ์รูปร่างก็จะเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วก็ฝาปิดฝา เราจะนำถ่านใส่ไปในฟืนใส่ไปในนี้นะครับ ให้เต็มหลังจากเต็มแล้วเราก็ หลังจากเต็มแล้วเราก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝาแล้วก็เราก็รัดสาย นะครับรูป ประกอบเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สาย อันนี้คือสายน้ำเข้านะครับเราจะมีปั๊มติดตั้งไปให้เสร็จเลยนะครับ น้ำจะดูดเข้าไปแล้วก็เข้าไปท่อควบแน่นนี้แต่ตัวนี้จะเป็นสายน้ำออกนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จสรรพแล้วเราก็ไปดูวิธีการเผาต่อเลยครับ ครับนี่ครับต่อไปการเตรียมฟืน เราก็จะใส่ฟืนไว้ลักษณะอย่างนี้ครับ ให้เต็มถังจะเรียงแนวตั้งแนวนอนก็ได้ครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา ถังไว้ ครับแบบนี้ เรามี2ถังให้ดูนะครับ แล้วเราก็จุดไฟใต้ ถังครับ ไฟใต้ถังไว้ ในลักษณะนี้ ไฟติดดีแล้วก็จะมีควันออกจากปากท่อลักษณะน้ำวนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้คือปั๊มน้ำจะดูดเข้ามา ในท่อควบแน่นแล้วระบายออกตรงนี้ หลังจากนั้นน้ำส้มควันไม้ก็จะไหล นี่ครับน้ำส้มควันไม้จะไหลเยอะมากครับ สำหรับถังซุปเปอร์น้ำส้มควันไม้ตัวนี้ครับ หลังจากได้น้ำส้มควันไม้แล้วนะครับแล้วก็มาสังเกตปล่องไฟตรงนี้ครับ ถ้าจะมีลักษณะ เป็นควันสี อ่อนๆคือแสดงว่าถ่านเผาไหม้หมดแล้วเราจะเอา มาปิดหน้าเตาตรงนี้นะครับ มาปิดหน้าเตาตรงนี้ ไม่ให้อากาศเข้าครับแล้วก็หา อุปกรณ์มาปิด ถังไว้ข้างปากถังข้างบนนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีอากาศเข้า และถ่านไฟมันจะดับสนิท การเผาใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงครับ เสร็จแล้วเราจะได้ถ่านแบบนี้ครับ ออกมา